ในคลิปนี้นะคะแพรก็จะสอนเพื่อนๆ Copy ข้อมูลที่เป็น pivot table ไปใช้แบบที่ไม่ติดตารางข้อมูลหลักนะคะอ่ะข้อดีคืออะไร ถ้าเราไม่ Copy ให้มันติดตัวข้อมูลจริงของเรามาด้วยเนี่ย อย่างแรกก็คือเราสามารถ Copy ที่เป็น report ไปใช้ได้อย่างเดียว มันก็จะทำให้ไฟล์ของเราเนี่ยไม่หนักนะคะ เวลาเราไปส่งให้คนอื่นเนี่ย ถ้ามันติดตารางหลักยาวๆมากๆเนี่ย ก่อนที่จะทำ pivot เนี่ย มันจะทำให้ไฟล์เราใหญ่หลายเมกอาจจะส่งไม่ผ่านนะคะ แล้วก็เลือกที่ส่งแค่เฉพาะตัว report ตัวเดียว อ่ะ อันนี้ข้อดีข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อดีข้อที่สองก็คือข้อมูลก่อนที่เราทำ pivot เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่ต้องการให้เขารู้นะคะ เวลาเรา pivot เราก็เลือกฟิลเตอร์เฉพาะที่เราต้องการให้ผู้รับเนี่ยรู้ เขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องเห็นจุดอื่น แต่ถ้าเกิดเขาได้ตารางหลักไปเนี่ยเขาก็สามารถดูข้อมูลจุดอื่นๆได้ อาจจะเป็นความลับก็ได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็เลยอยากให้เขาเฉพาะตารางนี้ แล้ววิธีการ Copy ทำยังไงนะคะ มาดูวิธีปกติก่อนนะคะ ว่ามันถ้าเกิดเรา Copy เราวางปกติมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คลุมข้อมูลที่เป็น pivot table นะคะ ที่เราต้องการที่จะวางหรือว่าคลิกที่บริเวณที่ pivot มันอยู่นะคะ แล้วก็ Ctrl A แบบนี้ก็ได้ มันจะก็จะเป็นการเลือกแบบที่คลุมทั่วอาณาเขตของ pivot table ตัวนี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl C หรือคลิกขวา Copy ก็ได้นะคะ อ่ากด Ctrl C แล้วก็มาที่ชีทที่เราต้องการที่จะวางนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดพอคลิกขวาแล้ว paste เลย อ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น มันจะติด pivot table มานะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะพอกด Ctrl Z ย้อนกลับไปก่อน วิธีแรกนะคะ ก็เราจะวางแบบนี้นะ คลิกขวา แล้วเลือก paste special จริงๆ เลือกตัวนี้ก็ได้เป็น by value แต่พอเลือกตัวนี้ให้เพื่อนๆดูว่ามันมีให้เลือกหลายอย่าง ก็จะกด by value ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเค นี่เราจะได้ข้อมูลแบบที่ไม่ติด pivot table มาแล้ว แต่มันไม่สวย เพราะว่ามันไม่ติด format มาด้วย ให้เราคลิกนะคะ เอาที่ตัวแรกแหละ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มวางเราก็วางที่ตัวนี้ คลิกขวานะคะ เราเลือก paste special เราจะทำการวาง format ไปด้วย ตอนแรกเราวาง value ตัวนี้ เราจะวาง format ก็คือพวกสีสันตาราง มันจะได้เหมือนเป๊ะ กดโอเค นี่เห็นไหมมา แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมือนดี แล้วก็คลิกขวา แล้ว paste special อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนแรกเราใช้ value กับ format ไปแล้ว เราสามารถวางความกว้างคอลัมน์ได้ด้วยนะ คลิกตรงนี้ แล้วกดโอเค นี่เหมือนเป๊ะเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีแรกนะคะ ก็จะทำการ copy แล้ววาง by value แล้วก็วาง format นะคะ วิธีที่สองอ่ะ ก็ทำเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ ก็มา copy ตัวนี้ Ctrl C แล้วก็มาเลือกชีตชีตนี้แล้วกันชีตใหม่ แทนที่เราจะวางแบบปกตินะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ ตรงนี้มีคำว่า clipboard นะคะ ข้อมูลที่เรามีการ copy ไว้เนี่ย มันจะมาค้างที่ clipboard ให้เราทำการเลือก ถ้าเรา copy อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันก็จะมากองไว้ตรงนี้ แต่ตัวล่าสุดจะอยู่ตัวบนนะคะ ให้คลิกนะคะ นี่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการวางข้อมูล เราสามารถเลือกใช้ clipboard ตรงนี้ได้อีกทางหนึ่งนะคะ เราจะได้ไม่ต้อง Copy แล้ววางแบบ value หรือวางแบบ format อันนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่รวบรัดกว่าวิธีแรกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับข้อมูลของตัวเองได้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเพจ เพลินนิ่ง Excel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ